วันนี้ผมจะมา บอกถึงวิธีการในการ burn coin นะครับที่อยู่ใน ตัว Shopee นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็จะลิงก์อยู่กับตัว AirPay นั่นแหละนะครับ อย่างใน Shopee เนี่ย รายการล่าสุดที่ผม ซื้อนะครับ Apple Watch มาเนี่ยผมได้บอกกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ตั้งแต่คราวก่อนว่าผมได้ Shopee Coin เนี่ยมาจาก การซื้อ Apple Watch นะครับ ซีรีส์5นะได้มาทั้งหมด 2,880 coin นะครับ แล้วก็ไอ้ coin พวกนี้มันก็เข้ามาในระบบของผมละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ มีอายุนะ เพราะ coin พวกนี้มีอายุนะครับ จะเห็นเลยว่าตอนนี้ coin ผมมี 3,300 coin นะครับ จริงๆ coin ก็ต้องบอกว่า 1 เหรียญก็เหมือนกับเป็นเงิน 1 บาทนั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงื่อนไขของทาง Shopee เองก็จะมีบอกไว้ว่าการใช้ coin เป็นส่วนลดนะครับ เวลาซื้อของเนี่ยก็จะ ลดได้ 500 บาทต่อรายการต่อวันนะครับ แล้วก็ จะเรียกว่ามีข้อจำกัดนะก็คือ มันจะลดเอาเป็นลดได้ใน 1 อาทิตย์เนี่ยไม่เกิน 800 เหรียญนะครับนั่นตีเป็นเงินก็คือ 800 บาทนั่นเอง ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรก็คืออายุของ coin ที่ได้รับมานับจากวันที่เราได้รับมาเนี่ยมันจะมีอายุอยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับ 90 วัน ถ้าใช้ไม่หมดมันหายไปเลยนะ มันคือเงินนะ อย่างผมได้มา 2,880 บาท เท่ากับว่า ผมจะต้องเอาไปซื้อของเหรอ ถูกปะ คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากได้ซื้อของตลอดไปถูกไหมถ้าเราซื้อก็ยังโอเค แต่จะซื้อเรื่อยๆเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ งั้นจะเห็นว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่ ทีนี้วันนี้ผมจะมาบอกถึงวิธีการในการที่จะแบบเอา coin ที่ได้รับมาเนี่ยไปใช้นะครับ burn coin ทิ้งนั่นแหละ แต่เป็นการ burn coin ที่มีประโยชน์นะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือ Shopee เนี่ยเรามี coin อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ต้องทำเลยครับก็คือถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าเราต้องมีการไปผูกบัญชี AirPay ด้วยนะครับ ในส่วนของ AirPay เนี่ยสังเกตดูนะครับ AirPay Wallet เนี่ย เราเข้าไปผูกให้เรียบร้อยนะครับ อย่างผมผูกไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีการใส่เงินเข้าไปแล้วด้วยนะครับ 5,000 นะครับ เพราะว่า วันนี้ผมจะมาจ่ายเงินครับ จ่ายเงินที่ว่านี้จ่ายอะไร ผมจะไปจ่ายบิลบัตรเครดิต เริ่มพอมองเห็นไอเดียแล้วใช่ไหมครับ เพราะยังไงสุดท้ายเราก็ต้องจ่ายบิลทุกเดือนอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นประโยชน์แน่ๆคืออะไร เราได้ coin มาแล้วเนี่ย coin ที่เราสมัครไว้ นะครับกับ Shopee กับ AirPay ลิงก์กันเนี่ยมันจะผูกข้อมูลเข้าหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าตอนนี้ coin ผมเห็นไหม ผมมี coin เนี่ย 3,300 coin อยู่ในมือตอนนี้ ซึ่งแน่นอนมันเยอะมากนะ ถ้าผมบอกผมจะต้องไปนั่งซื้อของเนี่ยผมว่ามันก็ไม่คุ้มถูกไหม เพราะว่า coin จะเอาไปเป็นส่วนลดในการซื้อของได้เนี่ย มันก็จะประมาณเท่าไหร่นะ 25% หรือยังไงเนี่ยของมูลค่าของ ซึ่งก็ไม่เกิน 500 บาทอยู่ดี นะครับ ต่อให้ของแพงแค่ไหนก็ไม่เกิน 500 บาท นะครับ เพราะว่าใช้งานของ coin ได้ต่อวันนะ ไม่เกิน 500 ต่อรายการด้วย มันก็เป็นข้อจำกัดไง เพราะฉะนั้นเนี่ย จะไปซื้อตลอดเวลาคงไม่ไหว ผมเอามาจ่ายบัตรเครดิตดีกว่า ถ้างั้นดูน่าสนใจกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะเห็นว่าผมมี Shopee Coin อยู่ 3,300 coin เทียบเป็นเงินก็คือ 3,300 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาจ่ายบิลครับเนี่ยผมเลือกจ่ายบิล พอเลือกจ่ายบิลเรียบร้อย ผมเลือกจ่ายบิลค่าบัตรเครดิต ผมจ่ายกับ Citibank นะครับมันก็ใช้เราสแกนนะผมก็มีโค้ดนี่เตรียมสแกนอยู่แล้วนี่สแกนเข้าไปนี่ผมเก็บเลขไว้แล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้มันก็จะมีการแสดงเลขบัตรเครดิตที่เราจะชำระนะครับ ผมก็ใส่ยอดเงินเข้าไปผมใส่เข้าไป 5,000 บาท กดเสร็จสิ้น กดยืนยันครับ ซึ่งอันนี้เป็นเงินสดที่เรามีการ เติมเข้าไว้กับตัว AirPay นะครับ จะเติมผ่านบัญชีของ Book Bank ที่เราทำ iBanking ไว้ หรือว่าจะไปเติมหน้าเคาน์เตอร์อันนี้ก็แล้วแต่ครับว่าเพื่อนๆจะสะดวกแบบไหน แต่ในที่นี้ผมทำไว้อยู่กับบัญชีของทางธนาคารที่เป็น iBanking นะครับ ตรงนี้เรากด check out ไปครับ เราจะตัดยอดเงิน 5,000 บาทออกนะครับ สังเกตไหมเราได้ประโยชน์อีกนะ คืออะไร การเข้าใช้งานในการจ่ายบัตรเครดิตเนี่ย หรือการใช้งานครั้งแรกกับทาง AirPay เนี่ยเราได้คูปองเงินคืน 20 บาทด้วยนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ยอดเงินที่มันจะมาตัดใน wallet ผมตอนนี้ผมมี 5,009 บาทใช่ไหมเงินคืนผมจะได้ 20 บาทดูดิอยู่ดีก็ได้เงินคืนอีกว่ะ แล้วก็เขามีค่าธรรมเนียมรายการเท่าไหร่เนี่ย 10 บาทเหรอ อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยที่เห็นนะครับ ก็ประมาณนั้นงั้นจะเห็นว่ามันก็จะตัดเงินผมทั้งหมด 5,010 บาท แต่ถามว่าเรามายกับตรงนี้ไหมก็ไม่ได้มายนะ เพราะว่าเราต้องการจะใช้ตัว coin ที่มี ซึ่งถ้าสังเกตดูนะ coin ผมก็จะใช้ได้ 500 ซึ่งเข้าเงื่อนไขนะครับ ก็คือมันจะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่ผมบอกเมื่อตอนต้นเหมือน Shopee เลยนะครับ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยในรายการหนึ่งเนี่ยก็จะไม่เกิน 500 coin นะครับ อาทิตย์หนึ่งไม่เกิน 800 ไม่เป็นไรผมก็ให้เวลาไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็มาจ่ายใหม่จนกระทั่งครบยอดบัตรเครดิตก็อาจจะจ่ายล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็พอบัตรเครดิตมาเก็บเนี่ยมันก็จะไม่เกิน due ถูกไหม ในที่นี้ผมก็จะกดยืนยันว่าผมต้องการใช้ coin สังเกตไหมครับว่าจากเมื่อสักครู่ที่เราเห็นว่าเราจะจ่าย 5,000 เราจ่าย 5,000 เห็นไหมข้างบนดูยอดข้างบนนะครับผมจ่าย 5,000 แต่การจ่ายจริงผมเนี่ยมันตัดเงินผมเนี่ย 4,510 บาท 10 บาทคือค่าธรรมเนียมนะครับแต่อีก 500 บาทเนี่ย มันตัด coin ผมเห็นไหม มันตัด coin ผมเพราะฉะนั้นผมจะกดชำระเงิน ขั้นตอนนี้เขาจะขอรหัสผ่านที่เราเคยกำหนดไว้กับ AirPay นะครับเป็นเลข passcode นะ6หลักนะเราก็กรอกเข้าไปครับ ผมกรอกเข้าไป เรียบร้อย ยืนยันในการตัดเงินสังเกตไหมครับผมได้เงินคืนมาเนี่ย40 บาทด้วย ดูสิปิดไปก่อน แล้วผมก็ชำระเข้ากับ Citibank เรียบร้อยแล้วด้วยจำนวนเงินนะถ้าสังเกตดูจะเห็นไหม ผมจ่ายเงินกับ Citibank เนี่ยเห็นไหม Citibank เด้งมาแล้วจ่ายมา 5,000 เห็นปะ แต่ ผมใช้ coin เนี่ย 500 coin จ่ายเข้าไปจำนวนเงินที่ชำระจริงก็เลยกลายเป็น 4,510 บาทรวมค่าธรรมเนียมด้วยกดรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูก็ได้ เนี่ยก็จะเห็นครับเนี่ยผมจ่าย Citibank ไป 5,000 นะ มีหมายเลขคำสั่งอะไรเรียบร้อยหมดนะครับตามนี้เลย เรียบร้อยเนี่ยจ่ายเรียบร้อยแล้วแล้ว Citibank ก็เด้งมาแล้วเตือนแล้วด้วยว่าจ่ายมาแล้ว 5,000 เห็นไหม กลับไปดูครับว่า เงินที่ผมมีอยู่ใน AirPay เนี่ย ตอนนี้เงินเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยก็ไปดูได้ผมก็ไปดูในส่วนของผมเห็นไหม Shopee Coin จากเมื่อกี้เนี่ยที่มีอยู่ 3,300 กว่าเนี่ย ตอนนี้ถูก burn ออกไปแล้ว ถูก burn ออกไปแล้ว500เห็นไหมครับ นะประมาณนั้นเลยนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีการนะในการที่เราแบบ จะไป burn ทิ้งอ่ะ โดยที่เราแบบไม่ต้อง มานั่งกังวลว่าไอ้ coin ที่เราได้รับจากการซื้อของเนี่ยจะต้องไปนั่งซื้อของอย่างเดียวอันนี้มันก็ไม่ไหวใช่ไหมอันนี้เราก็จะได้แบบ สบายใจว่าเฮ้ยเราเอา coin ที่ได้รับมาเนี่ยแล้วเอาไป จ่ายค่าบิลบัตรเครดิตโดยไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมอะไรเลยนะครับแต่ผมมี concern นิดนึงนะถ้าคิดว่าจะไปซื้อบัตรเติมเงินเนี่ยผมโดนมาแล้วนะ เขาคิดอย่างผมเติมเงินเข้าบัตร True Money เนี่ยมันเงินสดเพราะว่าผมคิดว่าเอ้ยเอาไปใช้แบบซื้อนู่นนี่กินอะไรเงี้ย ปรากฏว่า coin ที่ผมเอาไปตัด250 coin นะครับเป็นเงินเนี่ยโดนหักค่าธรรมเนียม ครึ่งหนึ่งนะครับเท่ากับว่าเงินเข้า True Money จริงผมเนี่ยจาก coin ที่ควรจะได้250เนี่ยเหลือ125เองนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้คำเดียวว่าเอามาจ่ายบัตรเครดิตเนี่ยน่าจะดูดีกว่านะครับประมาณนั้นเลย